สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิป วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวชมบรรยากาศพี่น้อง ทุกคนวันนี้มาดูเอ่อเขาเรียกว่าเป็น เป็นห้วยบ่เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ทุกคนบัวเต็มไปหมดเลยพามาเที่ยวธรรมชาติ มีสะดุ้ง มีสะดุ้งด้วย ตรงนี้น่าจะเป็นที่ว่า เขาเอาไว้หาปลานะคะไม่รู้ว่าปลาอีหยังเด้พี่น้อง อันนี้มาตอนกลางวัน เขาน่าจะมา น่าสิมาหาปลาตอนยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงบ่แดดบ่ร้อนบ่สวยๆมาปลาน่าสิบ่ขึ้นนะคะ ทุกคนวันนี้มา เดินเล่นชิวๆมาชมบรรยากาศชิวๆทุกคนบัวสวยมาก มันมีที่ให้ลงหลายที่นะคะ เป็นห้าน เอิ้นห้านบ่บ้านพี่น้องเอิ้นห้านบ่เป็นห้านไว้ถ้าลง น่าจะเอาไว้ยืน ยืนตึกสะดุ้งเนาะพี่น้อง ดู ทุกคนวันนี้มากับน้องกัน ไปถึงนู่นแล้ว อันบ่กล้าไป ไม้ไผ่มันผุแล้วทุกคนไม่รู้ว่าทำไว้นานแค่ไหนสวยมากเลยทุกคน โอ้ดอกโอ้ยดอกนั้นน่ะอยู่ใกล้ๆสะพานน่ะโอ้สวยมากเลย ดอกใหญ่มากเลย ไม่กล้าไป ตรงนี้เป็นเวิ้งแบบ เขาเอาบัวออกเพราะว่าเขาลงหาปลาแน่เลยเนาะสวยมากเลย อันบบัวดอกนั้นคือยังไงอ่ะ ที่มันอยู่ตรงไม้น่ะ
ของจริง
ของจริง คือมันมัดติดไว้เหรอหรือว่ายังไง มันขึ้นไปเองเหรอ
ขึ้นมาเอง ถ้ากุญแจรถตกน้ำไม่ได้กลับบ้านนะเนี่ย อุ้ยน่าจะมีคนมานี่
ก็เนี่ยไงเขาเอาบัวขึ้นน่ะ ไว้ไว้ตรงนี้ไว้หาปลาน่ะ
อยากรู้ว่าความลึกมันเท่าไหร่ ต้อง
ดอกบัว
บาส เงี้ยวแต่อีพ่อข่อยเอ้ย
พี่น้อง ดูบัวเต็มไปหมดเลยทุกคน เดี๋ยวสิพาไปยืนตรงห้านตรงนั้น ไปดูบัวใกล้ๆนะคะ ทุกคนลงไม่ได้ ว่าสิพาลงไปตรงนั้น ว่าสิพายางลงไปตรงนั้นพี่น้อง มันมีหนาม มันมีหนามไปไม่ได้ทุกคน บัวเต็ม หนองน้ำบ่ฮะ พี่น้อง เต็มไปหมดเลย ไปจนสุดห้วยพุ่นน่ะ ข้างหน้าตรงนั้นก็เป็นนาข้าวนะคะ ข้าวนาปัง พี่น้องข้าวนาปังใกล้สิได้เกี่ยวละ น้ำมันอุดมสมบูรณ์มากเลยทุกคน สวยมากเลยทุกคน ตรงนั้นเป็นสะดุ้งนะคะ เป็นสะดุ้งพี่น้อง คือแบบ ที่ตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากเลยทุกคน มีปลาหรืออะไรไม่รู้ น่าจะเป็นปลาเนาะ เพราะว่าเพิ่นมาหาปลา มีฮอยคนมาหาปลาอยู่เรื่อยๆนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ พาพี่น้องมา เอาบรรยากาศ มาดื่มด่ำกับ ธรรมชาติทุกคน สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก มาแวะถ่ายบรรยากาศซื่อๆดอกพี่น้อง
เรียกยังไง แหมพอดีกิน
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า